เบียร์ เดอะวอยซ์ โพสต์ขนาดนี้เพื่อหาคนไหน ความลับเบื้องหลังที่คุณคงยังไม่รู้ คุณอาจจะเห็นโพสต์ล่าสุดของเบียร์ เดอะวอยซ์ หรือเบียร์ภัสรนันท์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บี ซี บี ออฟฟิเชียล ที่แชร์โปรไฟล์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า รบกวนนายกสมาคมการค้าไทย จีนติดต่อเบียร์กลับหน่อยนะคะติดต่อไม่ได้จริงๆค่ะพอดีมีเรื่องสำคัญจริงๆค่ะและเพิ่มเติมว่า เรื่องสำคัญจริงๆค่ะแค่บอกว่ามีเรื่องสำคัญจริงๆเบียร์ทำงานให้เขานะใครที่คิดไปในทางที่ไม่ดีมันผิดที่สมองคุณนะไม่ได้ผิดที่เบียร์ซึ่งทำให้หลายคนรู้สึกตกใจและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอจนโพสต์ขนาดนี้ความจริงแล้วเบียร์ไม่ ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายใครแต่เธออยากให้ข้อความถึงผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงและเธอยังยืนยันว่าไม่สามารถติดต่อได้จริงๆซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องแจ้งให้ทราบโดยตรง แต่ที่น่าสนใจคือมีคอมเมนต์หนึ่งที่เข้ามาบอกว่าตอนนี้เขาไม่สะดวกติดต่อค่ะกำลังเคลียร์กับภรรยาอยู่พอดีมีคนแคปโพสต์คุณเบียร์ไปให้ภรรยาเขาดูรบกวนเขียนต่อท้ายให้ชัดเจนด้วยว่าธุระเรื่องงานสำคัญหรืออะไรเบียร์ก็ตอบกลับว่างานบริษัทเขาค่ะซึ่งทำให้บางคนรู้สึกกังวลว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของเขาแต่เบียร์ได้อธิบายเพิ่มเติมว่าเธอไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายใครแต่เธออยากให้ข้อความถึงผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรง แล้วทำไมเบียร์ถึงต้องโพสต์ขนาดนี้เธอเพิ่งเริ่มทำธุรกิจไม่นานแต่ก็พบปัญหาลูกหนี้และผู้มีเจตนาการหลอกลวงซึ่งเธอได้เผยแพร่ข้อมูลเพื่อเตือนให้ทุกคนระวังโดยเฉพาะกับผู้ที่อ้างตัวเองว่าเป็นคนรวยและใช้ เอ ไอ มาทำรูปเพื่อหลอกลวงซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในยุคดิจิทัลปัจจุบัน คำถามสำคัญที่คุณควรถามตัวเองคือคุณเชื่อหรือไม่ว่าทุกอย่างที่เห็นออนไลน์เป็นความจริงและคุณจะระวังตัวเองจากการถูกหลอกลวงอย่างไรขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย